TOYOTA FORTUNER โฉมแชมป์ปี 2013 ท็อปสุดในรุ่นนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกระจังหน้าสีโครเมียมสวยๆ อย่างที่เห็นเลยนะฮะ และไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ และเขาก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย ที่กระจกมองข้างครับก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ และที่สำคัญครับด้านฝากระโปรงด้านหน้าจะมีช่องระบายอากาศมาให้ด้วยนะครับ คันนี้จะเป็นตัว V นะครับท็อปสุดของรุ่นนะฮะ และที่สำคัญคันนี้ใครสายลุยบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆครับ เพราะเครื่อง 3,000 D4D และมี Full Time 4 Wheel มาอีกด้วยครับ ภายในจะเป็นสีเทาตัดกับสีเบจเป็นหลักนะครับผม และพวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function นะครับ สามารถรับสายวางสายได้ Control เครื่องเล่นได้นะครับ และคันนี้มีระบบ Cruise Control มาให้ด้วยขับทางไกลสบายใจหายห่วงแน่นอน ไมล์คันนี้อยู่ที่ 173,000 กิโลเมตรนะครับผมมาพร้อมเครื่องเล่น CD DVD Bluetooth และที่สำคัญมี Navigation มาให้ด้วย บอกเลยครบครบครับฟังก์ชัน เกียร์เป็นแบบออโต้ 5 Speed มาพร้อมเกียร์ 4 Wheel ครับ ช่อง Power Outlet หรือแม้ช่อง USB ก็มีมาให้ครบเลยครับ ภายในเบาะจะเป็นสีเบจนะครับ และมีความนุ่มแน่นนั่งสบาย ไม่ว่าจะทางไกลหรือขับในเมืองครับ ด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีสำหรับครอบครัวครับ ราคาอยู่ที่ 649,000 ประหยัดจากมือหนึ่งไป 700,000 กว่าบาทเลยทีเดียว ผ่อนสบายๆครับเพียงหมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับ ใครสนใจสามารถทักมาสอบถามหรือติดต่อกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยครับ